สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ SuperMarin Channel นะครับ แต่ว่าคลิปวิดีโอนี้จะอยู่ใน playlist ของการสอนทำธุรกิจนะครับ ธุรกิจเครือข่ายเนาะ เพราะฉะนั้นก่อนดูคลิปวิดีโอนี้หรือชุดวิดีโอนี้นะครับ แนะนำว่าต้องเปิดใจมาก่อนแล้วนะ โอเคไหม ต้องได้คุยกับผู้แนะนำหรือว่าใครสักคนหนึ่งเกี่ยวกับธุรกิจมาก่อนแล้วถึงจะมาเริ่มเรียนรู้ตรงนี้นะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่หนึ่ง ซึ่งมารินจะมาบอกว่าเริ่มต้นธุรกิจยังไงนะครับสำหรับคนใหม่ที่กำลังคิดอยากจะเริ่มทำธุรกิจทำธุรกิจเครือข่ายนะครับหรือจะนำไอเดียเหล่านี้ไปปรับใช้กับการทำธุรกิจของตัวเองก็ได้ หรือบางคนที่กำลังคิดว่าอยากจะทำธุรกิจเสริม หรืออยากมีรายได้เสริมหรืออะไรขึ้นมานะครับ ก็ เอาไปใช้ได้นะครับ จะแชร์เป็นความรู้ให้เนาะ แต่ว่าหลักๆจะพูดถึงเรื่องของการ การสร้างธุรกิจเครือข่ายของผมนะครับ ก็คืออย่างแรกอ่ะอย่างที่หลายๆคนอาจจะได้เข้ามาด้วยการเปิดใจในเรื่องของสินค้าใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นอ่าก็อยู่ในด้านของสุขภาพแล้วก็เขาเรียกว่า health and wellness ทั้งหมดใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับดูแลสุขภาพอาหารเสริม การลดน้ำหนัก การลดความอ้วน การออกกำลังกาย การดูแลแบบของใช้ภายในบ้าน ความสะอาด เครื่องกรองน้ำ เครื่องกรองอากาศอะไรต่างๆนะครับ ผมก็จะบอกเลยว่าโอเค บางคนอาจจะเปิดด้วยสินค้าใช่ไหมครับ อย่างของของมารินเองเนี่ยถูกเปิดด้วยรายได้ เพราะว่าใช้สินค้ามาก่อนแล้วนะครับ คือเราใช้สินค้ามาตั้งแต่เกิดก่อนเกิดด้วยซ้ำนะครับ เราก็รู้อยู่แล้วว่าสินค้าเนี่ยดีใช่ไหมครับ อย่างเช่นแบรนด์ Nutrilite หรือว่า แบรนด์ เอ็กซ์ เอส เพิ่งมาใช้ตอนหลังเพราะว่ามาออกกำลังกายแล้วก็มาใช้มากขึ้นนะครับ แต่ทีเนี้ยจะบอกว่าคนที่อยากเริ่มต้นทำธุรกิจเนี่ยหลังจากเปิดใจมาแล้วอ่ะยอมรับฟังแล้วว่าเราลองเปิดฟังดูว่าเฮ้ยเราอยากจะเริ่มต้นธุรกิจหรือมีรายได้เสริมเนี่ยเราจะต้องเริ่มจากอะไรก่อนบ้างนะครับ อย่างแรกเลยก็คือเปิดใจอย่างแรกเลย ถ้าเราไม่เปิดใจเนี่ยอะไรก็ช่วยเราไม่ได้นะครับ ถ้าเราไม่เปิดใจเนี่ยเราจะมองไม่เห็นโอกาสจะเคยมีคำพูดอยู่อันนึงที่มารินเคยพูดเองนี่แหละ ถ้าเราปิดตาเราจะมองไม่เห็นทาง แต่ถ้าเราปิดใจเราจะมองไม่เห็นโอกาสเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเปิดใจคุณจะมองเห็นโอกาสเนาะ พอเราโอเคเริ่มรับฟังแล้วเฮ้ยมันคือโอกาสอะไร มันสร้างรายได้ได้ยังไง แล้วมันจะบรรลุเป้าหมายความฝันของเราได้ยังไงบ้าง ถ้าเราเคลียร์วงกลมวงแรกตรงนี้ปุ๊บ โอเค เราต้องการเงิน เราต้องการอิสรภาพ เราต้องการแบบชีวิตอ่าต้องการแบบหยุดทำงานได้หรือต้องการอะไรก็แล้วแต่มันจะไม่พ้นสามอย่างคือเงินเวลาแล้วก็สุขภาพนะครับไม่มีพ้นโลกใบนี้ไม่มีอะไรพ้นวงกลมวงแรกวงนี้ไปได้นะครับเพราะฉะนั้นอย่างแรกเปิดใจก่อนแล้วตอบตัวเองให้ได้ว่าเราอยากมีเงินเพิ่มเพราะอะไรเราอยากทำธุรกิจเสริมเพราะอะไรเราเข้ามาทำธุรกิจเครือข่ายตรงนี้เพราะอะไรตอบตัวเองได้ไหมถ้าตอบไม่ได้เราจะไปต่อไม่ได้นะเพราะเราจะไม่มีไฟที่จะไปต่อนะครับเราจะไม่มีแรงบันดาลใจเหมือนกับคนที่อยากอยากผอมอยากลดน้ำหนักอยากผอมลงเออคนอ้วนอยากเลิกอ้วนแล้วถามว่าทำไมถึงอยากเลิกอ้วนนะเพราะอะไรถ้าตอบไม่ได้จบนะคุณจะไม่มีวันผอมจะไม่มีวันหุ่นดีนะครับอยากหุ่นดีเพราะอะไรเฮ้ยเพราะเราอยากใส่เสื้อผ้าสวยขึ้นนะเราอยากมีบุคลิกที่ดีขึ้นนะ เราอยากแบบให้คนรอบข้างเขายอมรับเรามากขึ้นนะ เดี๋ยวเราจะผอมนะครับ เดี๋ยวเราจะ find a way เราจะหาวิธีให้จนได้นะครับ เช่นกัน ถ้าเราเนี้ยเรารู้แล้วว่าเราอยากมีเงินเพิ่มขึ้นเพื่อเราอยากใช้หนี้ให้ที่บ้านให้หมด เราอยากมีเงินไว้ดูแลครอบครัว เราอยากทำธุรกิจเพื่อเราจะช่วยเหลือให้คนรอบข้างของเรา เขามีรายได้ เขามีชีวิตที่ดีขึ้นเหมือนเราหรือคนที่ดีกว่าเรานะครับ ให้โอกาสคน ให้การศึกษาของคน เนี่ยมันมี reason behind หรือว่ามีเหตุผลเบื้องหลังความต้องการต่างๆนะครับ หาตรงนี้ให้เจอ พวกนี้มันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็น inspiration หรือว่าเป็นแรงบันดาลใจของเรานะครับ มันจะเป็น motivation ของเราด้วย โอเคไหม อย่างแรกเปิดใจก่อนแล้วตอบตัวเองให้ได้ก่อนว่าทำไมถึงเข้ามาทำธุรกิจนะครับ ถ้าตอบได้ไปเราไปต่อนะครับ อย่างที่สองที่ต้องทำเลยคือสองคือการสมัครไม่พ้น ถ้าเราจะเริ่มทำธุรกิจอื่นๆ เราอาจจะต้องลงทุนเยอะอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ แต่ลงทุนกับธุรกิจอ่าเครือข่ายตัวเนี้ย เราแค่สมัคร เก้าร้อยอะลงทุนได้ไหมอะ ลงทุนได้ไหมเก้าร้อย ถ้าลงทุนไม่ได้ เก้าร้อย การทำธุรกิจอื่นไม่ต้องไปพูดถึงครับ ไม่มีโอกาส ถ้า เก้าร้อย ยังไม่กล้าลงทุน ธุรกิจอื่นต้องลงทุนเป็นหลักหมื่นหลักแสนถูกไหม อย่างเช่นการจะเปิดร้านอาหาร การจะทำ set up อ่าสตาร์ทอัพธุรกิจออนไลน์ขึ้นมานะครับ มันต้องใช้เงิน run ทั้งนั้นแหละนะครับ เออ แต่ว่าธุรกิจเครือข่ายเนี่ยมันก็คือบางคนถ้าคนที่เขาไม่เปิดใจใช่ไหม เขาได้ยินคำนี้เขาก็จะปิดแล้วเขาก็จะไม่ฟังแล้ว เขาก็จะพลาดโอกาสที่บางทีมันอาจจะเป็นคำตอบของวงกลมวงแรกเมื่อกี้ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นจุดแรกเลยคือต้องเริ่มสมัครก่อน สมัครก่อนแล้วก็เรียนรู้นะครับ อย่างที่สองก็ถัดมาก็คือเรียนรู้สินค้ากับแผนนะครับ ธุรกิจอื่นมีมากมาย คือมารินเองก็ทำธุรกิจอื่นด้วย จึงกล้าพูดได้ว่ามันต้องคิดอะไรอีกปวดหัวเยอะมากเลย ไม่ว่าจะเป็นการบริหารคน การทำระบบ การ branding การ marketing การแบบเตรียมสินค้า การแบบจัดส่ง delivery operation แบบ โอ้โห บี ไอ triangle สามอันนี่คือแบบต้องจัดการเองทั้งหมดเลยนะครับ แต่พวกเนี้ยทั้งหมดเลยอะ บริษัทบริษัทเราอะทำไว้ให้อยู่แล้วถูกปะเออ แอมเวย์ทำไว้ให้หมดแล้วถูกปะอ่ะพูดชื่อก็ได้ว่า แอมเวย์ นะครับก็ก็ แอมเวย์ เขาทำไว้ให้หมดแล้วถูกไหมเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องทำแล้วเราแค่สมัคร เก้าร้อย แล้วก็เข้ามา operate ได้เลยจัดการได้เลย แต่ว่าเราต้องใช้สมองกับการเรียนรู้นิดนึงนะครับว่าเราต้องเออคิดคอนเทนต์ยังไงต้องทำยังไงถึงจะเรียนรู้เรื่องการขาย เพราะว่ามันเป็น basic ของการเป็นผู้ประกอบการหรือ entrepreneurship นะครับอ่ะอย่างแรกก็คือเรียนรู้ก่อนธุรกิจอื่นมีเยอะมากมาย แต่ธุรกิจนี้มีแค่สินค้าและแผนแค่สองอย่างนะครับที่เราต้องเรียนรู้จบสินค้าแค่กับแผนแค่สองอย่างที่เราต้องเรียนรู้ไม่มีอะไรมากไปกว่านี้แล้วเพราะที่เหลือบริษัทจัดการให้หมดแล้วนะครับแผนก็คือแผนรายได้แผนการตลาดแผนการแผนการทำธุรกิจอะว่าเราจะดำเนินธุรกิจไปยังไงแล้วเราจะอธิบายแผนธุรกิจเนี้ยให้กับคนที่เปรียบเทียบว่าถ้าเป็นอีกเป็นบริษัททั่วไปก็คือเราจะ recruit ลูกจ้างเข้ามา เราจะต้องบอกแผน เราจะต้องเล่าธุรกิจของเขาของเราให้เขาฟังยังไงบ้างว่าเฮ้ยเขาจะต้องทำงานส่วนไหนนะ เขาจะต้องทำอะไรบ้าง และเขาจะได้ค่ารายได้เงินเดือนเท่าไหร่ เขาจะมีผลตอบแทนอะไรเท่าไหร่ แผนธุรกิจของอ่าระบบเครือข่ายเนี่ยก็เหมือนกันเลย เราก็ต้อง recruit คนก็คือแนะนำแนะนำคนใช่ไหมครับ เราก็ต้องเล่าแผนธุรกิจได้ว่าเขามีการจ่ายเงินยังไงที่มาที่ไปของรายได้มาจากไหนบ้าง แล้วเราจะทำยังไงเพื่อให้อ่ารายได้มันบรรลุถึงเป้าหมาย เราจะทำไงให้ได้รายได้แบบ หนึ่งพัน หนึ่งหมื่น หนึ่งแสน หรือว่าหลักล้านนะครับ เราสามารถเราต้องเข้าใจแผนแล้วก็เล่าแผนได้เนาะ มันคือแผนธุรกิจนะครับ ซึ่งทุกธุรกิจจะต้องมีแผนถูกไหม ถ้าเราไม่มีแผนเราจะเดินยังไงถูกปะเราต้องเดินไปตามแผนของเรา เราต้องวางแผนเป็นและเดินไปตามแผน เล่าแผนให้ทีมของเราฟังได้นะครับ อย่างที่สองก็คือเรื่องของสินค้า สินค้าก็คืออ่ะ product หรือ service ของเราใช่ไหมครับ ว่าเอ๊ะสินค้าเรามีอะไรบ้าง ซึ่งแน่นอนว่าสินค้าเราก็ไม่ต้องลงทุนทำเองด้วย เพราะว่าบริษัทมีแบรนด์ที่ให้เราเลือกใช้ได้หมดแล้ว ซึ่งแบรนด์ต่างๆ เหล่านี้มันก็อยู่ในเทรนด์ด้วย อยู่ในเทรนด์ของตลาดโลกด้วย ทั้งเรื่องของสุขภาพ เรื่องของอ่า sustainability ใช่ไหมครับ health wellness sustainability ต่างๆ ก็คือครอบคลุมอยู่หมดแล้วอ่าอย่างเช่นสินค้าประเภทอ่า Nutrilite อาหารเสริมใช่ไหมครับ หรือว่า Body Key ลดน้ำหนัก หรือ เอ็กซ์ เอส เรื่องของการออกกำลังกายอ่าหรืออ่า แอมเวย์ Home ก็เป็นผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดต่างๆ ใช่ไหมครับ แล้วก็มีอะไรอีกหูไปยันการเกษตรเลยถูกปะอ่ะเครื่องกรองน้ำเครื่องกรองอากาศ ผลิตภัณฑ์ที่ใช้ภายในเรือนร่างใช่ไหมครับ แปรงสีฟัน ยาสีฟัน ก็คือเป็นสิ่งที่เป็นสินค้าที่เป็นอุปโภคบริโภคทั้งหมดว่าว่างั้นละกันที่มีคุณภาพดีนะครับอ่ะอันนี้ไปลองเองอ่ะไม่พูดเรื่องสินค้าเยอะนะครับ ไปลองให้รู้ด้วยตัวเองละกันเนาะก็ต้องเข้าใจเรื่องแผนกับสินค้าอีก ซึ่งตรงเนี้ยเดี๋ยวในอ่า meeting ของเราเราก็จะมีการอ่าลงรายละเอียด detail ของพวกนี้อีกทีหนึ่งแล้วก็หลักการทำธุรกิจ สาม เอส หนึ่ง เอ็ม นะครับแล้วก็ เอ บี ซี ก็คือ Sale Sponsor Service แล้วก็ Meeting แล้วก็ เอ บี ซี ก็คือ Attitude Belief แล้วก็ Commitment นะครับ ซึ่งจะเป็นเรื่องของ Mindset ที่จะผสมเข้าไปด้วยในการสอนธุรกิจในคลาสเรียนต่างๆ ที่มารินกำลังจะมีออกมานะครับ ถ้ามี Meeting นะครับ ก็จะสอนกันใน Meeting มันคือการที่อ่า feel เหมือนเราเป็นลูกคุณหนูอ่ะที่เกิดใน ครอบครัวนักธุรกิจใหญ่ บนโต๊ะทานข้าว อันนี้ที่พูดได้เพราะว่ามีเพื่อนเป็นนักธุรกิจใหญ่ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนมากที่ ได้มาเป็นเพื่อนสนิทกัน ก็เลยทำให้เราได้เรียนรู้ หลาย ๆ อย่างจากครอบครัวนักธุรกิจแล้วก็นักลงทุนนะครับ ก็เลยพูดได้เลยว่าการที่ทำทำธุรกิจแบบเนี้ยการ meeting การนั่งคุยกันอะไรอย่างเงี้ย มันจะเปรียบเสมือนการที่เราแบบแลกเปลี่ยนประสบการณ์ความรู้กันเนาะ วันนี้เธอเจออะไรบ้าง วันนี้ upline แนะนำยังไงบ้าง สิ่งที่เราเคยเจอปัญหานี้มาแล้วเราก็จะแนะนำได้ แล้วก็มาแลกเปลี่ยนกันเผื่อใครเจอปัญหาใหม่ๆมา มันเกิดการ discuss กัน แล้วเกิดการพัฒนาขึ้นในองค์กรนะครับ ซึ่งทุกบริษัทก็ต้องทำแบบนี้ บริษัทอีกบริษัทหนึ่งที่มารินทำเนี่ยก็ต้องมีการประชุมเหมือนกัน เอาปัญหามาวาง แล้วก็ดูกันซิว่าเราจะแก้ปัญหายังไงดี หลายหัวก็ช่วยกันคิดวิธีทางแก้ปัญหา แล้วก็นำไปปฏิบัตินะครับ มันก็จะเป็นการ meeting ตรงนี้เนาะ อันต่อมาก็คือเราก็มาดูผลนะครับว่า อ่าหลังจากที่เราลงลงมือทำเนี่ยเอ่อเรียนรู้สินค้าและแผนใช่ไหมแล้วเราก็ไปลงมือทำอ่าไป sales sponsor service งานมีแค่ สาม อย่างแค่นั้นเองคือ sales sponsor service ทุกธุรกิจก็จะเป็นเหมือนกันก็คือ sales sponsor service จำไว้นะ สาม เอส คือเซลล์คือการขายทำยังไงให้คนมาใช้บริการของเราทำไงให้คนมาซื้อหนังสือของเราทำไงให้คนเข้ามาเรียนกับเราทำไงให้คนเข้ามาลดน้ำหนักกับเราเออทำไมต้องเป็นเราอ่ะสปอนเซอร์สปอนอันนี้เซลล์นะเซลล์พูดทั้งชาติก็ไม่จบหรอกสปอนเซอร์ก็เหมือนกัน เราจะขยายองค์กรและเราขายคนเดียวไม่ไหวลูกค้าถ้ามาร้อยคน เราจะดูแลไงหมด เราจึงต้องขยายเครือข่ายถูกไหมครับ บริษัทที่มารินทำก็เหมือนกัน ตอนนี้ลูกค้าเยอะขึ้น นักเรียนเยอะขึ้นอ่าบริษัทสอนเทรดอะเนาะให้ความรู้เป็น educator นะครับเอาแล้วเราสอนคนเดียวไม่ได้หรอกทั้งเดือน เราก็จะต้องมีการขยายทีมหาคนมาสอนเพิ่มเพิ่มเพิ่มนะครับทำงานกันเป็นทีม มันก็จะทำงานเบาลงแล้วก็ได้ประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับอ่าอันนี้คือการสปอนเซอร์ก็คือการที่เราเปรียบเสมือนการเรา recruit คนหรือว่าจ้างคนจ้างพนักงานเข้ามาทำงานในบริษัทของเรา แต่ในบริษัทเครือข่าย คนที่เรา recruit เข้ามาหรือเราแนะนำเข้ามา เขาจะไม่ได้เป็นลูกจ้างเรา เขาจะมาเรียนรู้การเป็นเจ้าของกิจการเหมือนกัน ก็คือเป็นเจ้าของระบบเครือข่ายถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเราจะสอนแบบไม่กักเลย เออ ถ้าเป็นธุรกิจอื่นบอกตรงๆว่าเราอย่างเช่นร้านอาหารของที่บ้าน แน่นอนว่าต่อให้เป็นลูกจ้างเก่งแค่ไหน เราก็ไม่บอกสูตรลับ เราก็ไม่บอกวิธีการทำบัญชีการเงิน security อะไรของเรา ถูกไหมครับ แต่ในธุรกิจเครือข่ายเขาจะต้องโอนธุรกิจของเขาเอง เพราะฉะนั้นมันคือโรงเรียนที่สอน entrepreneurs เลย เป็นโรงเรียนที่สอนให้คนเป็นผู้ประกอบการโดยแท้ทรูเลย ผ่านระบบเครือข่ายนะครับ อันนี้คือเรื่องของการอ่าสปอนเซอร์นะครับ แล้วก็อ่า แล้วก็คืออะไร แล้วก็ service นะครับ service ก็คือการบริการ เราจะทำยังไงให้ เฮ้ย ลูกค้าอยู่กับเราตลอดไป หรือว่าเขาแนะนำเพื่อนเขามาเพิ่มด้วย ทำไงให้เขารู้สึกแบบพอใจ แล้วก็รู้สึกแบบ happy กับการอ่าตั้งแต่ คือสินค้าเราไม่ต้องพูดถึงเนาะ เพราะสินค้าในแบรนด์ต่างๆของเรา มันการันตีด้วยตัวมันเองอยู่แล้ว ถ้าไม่พอใจก็ยินดีคืนเงินหมดด้วยนะครับ แล้วก็อ่า อยู่ที่เราละ service ทำยังไงดี เอ้ย เราจะบริการยังไง เราจะทำยังไงให้เขาประทับใจ keyword ที่สำคัญคือประทับใจ how to impress your clients เราจะทำไงให้ลูกค้าของเราหรือว่าเพื่อนๆที่เราแนะนำมาใช้หรือว่าคนที่สนใจเนี่ยเขารู้สึกประทับใจ ประทับใจทั้งถึงแม้ว่าเขาจะไม่ซื้อหรือไม่ได้ใช้บริการของเรา ก็ต้องทำให้เขาประทับใจนะครับ นี่คือเคล็ดลับของสวรรค์เลยที่ผู้ประกอบการทุกคนต้องรู้นะครับ อ่ะ ก็เดี๋ยวมีให้เรียนเพิ่มเติมใน meeting เนาะ แล้วก็เสร็จปุ๊บเราเรียนรู้แผนเสร็จเรียนรู้สินค้าเสร็จเราไปลงมือทำเนี่ย ลงมือทำก็คือ สาม งานนี้นะครับ Sales Sponsor Service แล้วก็พอเราเริ่มมี distributor เพิ่มขึ้น ขยายองค์กรมากขึ้นเราก็ทำ meeting แล้วก็ทำวนอยู่แค่นี้ นี่คืองานพื้นฐานที่เราต้องทำนะครับ อ่ะ ต่อมาก็จะมาดูผลว่าสิ่งที่เราได้ไปทำเนี่ย เราได้แนะนำลูกค้าและอย่างเช่นตอนมารินทำแรกๆใช่ไหมครับ ลองไปแนะนำปุ๊บ เอ๊ะ มันก็จะเจอสิ่งที่ไม่ work นะครับ ว่าอันนี้เราทำผิดวิธี เราเปิดมาครั้งแรกเราดิ่งไปชวนคนเลย โดยที่เราไม่มีความรู้แล้วก็เขียนแผนธุรกิจไม่เป็น เราเล่าธุรกิจให้เขาไม่เข้าใจเนี่ย แน่นอนว่าก็ต้องถูกปฏิเสธใช่ไหมครับอ่ะก็ถูกปฏิเสธครั้งแรก ๆ แล้วก็คิดว่าอ่าต่อไปก็ต้องเจอคนปฏิเสธอีกเป็นเรื่องปกติเลยครับ ไม่ว่าเราจะขายอะไรทำธุรกิจอะไร เราจะต้องเจอคนปฏิเสธ เจอให้ชินนะครับ มันเป็นเรื่องปกติเนาะ แล้วก็ดูผลอันไหนที่มัน work เอ้ย คอนเทนต์แบบนี้คนสนใจเยอะว่ะ คอนเทนต์แบบนี้ได้ลูกค้า คอนเทนต์แบบนี้ได้แต่ได้แต่ยอดไลค์ไม่ได้ลูกค้า เออ คอนเทนต์แบบนี้ไม่ได้ยอดไลค์แต่ได้ลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็ต้องมีการเก็บสถิติของตัวเองเนาะ เราก็ดูผลว่าดีหรือไม่ดีนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาพัฒนาแล้วก็เรียนรู้นะครับ เรียนรู้จากสิ่งที่ได้ทำลงไปนะครับว่าโอเคแบบนี้ work ไม่ work แบบนี้ต่อไปเราควรเอามาปรับปรุงให้มันดีขึ้นอ่าแบบไหนที่มัน work มันก็จะเริ่มเราก็จะเริ่มมีประสบการณ์มากขึ้นนะครับ มี experience มีความชำนาญในการทำธุรกิจมากขึ้น มีความแบบเก่งขึ้นอ่ะเออพอทำบ่อยๆเข้าก็เก่งขึ้น ก็ sales sponsor service ทำซ้ำๆมันก็เก่งขึ้นนะครับ อย่างเช่นการพูดอย่างเงี้ยพูดบ่อยๆเดี๋ยวก็เก่งขึ้น พูดครั้งแรกๆอัดไม่รู้กี่สิบ take เลย อัดแล้วลบ อัดแล้วลบ <laughs> เออ จริง ๆ อัดแล้วลบเยอะมากนะครับ อัดแล้วไม่ถูกใจบ้างอะไรอย่างเงี้ยเพราะฟังตัวเองพูดยังฟังไม่รู้เรื่องเลยนะครับอ่ะพอพัฒนาเสร็จปุ๊บ จบแล้วงานมีแค่นี้ที่เหลือทำซ้ำ repeat over นะครับ เรียนรู้ลงมือทำดูผล แล้วก็เอาไปทำซ้ำให้มันดีขึ้นอ่าแล้วก็ทำวนไปวนไป แล้วเราก็จะเก่งขึ้นนะครับ อันนี้คือสำหรับคนใหม่ที่ต้องการเริ่มต้นธุรกิจเนาะก็ฝากไว้สั้นๆ แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว อี พี ถัดไปจะคุยเรื่องอะไรดี เดี๋ยวไว้ค่อยมาเล่าให้ฟังนะครับ ถ้ามีอ่าก็เรียนรู้กันไปเรื่อยๆเนาะแต่อันนี้เป็นสำหรับคนที่เริ่มต้นก่อนนะครับ เราจะเริ่มต้นธุรกิจเครือข่าย เราจะเริ่มต้นทำ แอมเวย์ อย่างเงี้ย เราจะต้องเริ่มจากยังไงบ้าง ก็สามารถทำตามนี้ได้เลยนะครับ ก็ถ้าฟังแล้ว get แล้วอยากจะฟังต่อนะครับ ก็ไปหาผู้แนะนำของคุณได้เลยนะครับ สวัสดีครับ